เคาะลูกหนังกับจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดแอดตูนสามสามฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบที่สามนะครับก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่คู่สุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถบุกไปเอาชนะทางด้านของวีแกนแอตเลติกไปได้สองประตูต่อศูนย์ตอนนี้ก็ได้มีการจับสลากนะครับจับคู่แข่งขันนะครับผมในรอบที่สี่หรือสามสิบสองทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมไหนเจอกับใครกันบ้างนะครับไล่ตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายเลยนะครับอิปสวิชทาวน์นะครับทีมของเคลันแมคเคนนาอดีตลูกมือของทางด้านของโอเลกุนนาโซชานะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมสโตนยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นงานค่อนข้างจะง่ายของทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับลิเวอร์พูลนะครับผมก็งานง่ายเช่นเดียวกันนะครับจะพบกับทางด้านของนอริชซิตี้หรือทางด้านของบริสตอลซิตี้ที่จะต้องแข่งเพลย์ออฟแข่งแมตช์ replay กันนะครับผมก็ถือว่าลิเวอร์พูลงานง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปทันทีนะครับเกมใหญ่นะครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับประจำรอบที่สี่เลยก็ว่าได้นะครับแหมคู่นี้ก็จะเจอกันเร็วเหลือเกินนะครับสำหรับทางด้านของสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะพบกับพีมัดนะครับก็เป็นทีมที่อยู่ไซส์เดียวกันในลีกเดียวกันก็จะได้โม่แข่งกันเองนะครับผมคริสตัลพาเลซหรือทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับผมที่จะต้องเตะ rematch กันจะพบคู่คู่ระหว่างลูตันทาวน์กับโบตันวันเดอร์เลอร์นะครับที่จะต้อง rematch กันคู่นี้ก็ถือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะสูสีหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครที่จะเจอเจอกันนั่นเองนะครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมหรือทางด้านของอีสลีอีสลีนะครับผมจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ก็เป็นเกมง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่านิวพอร์ตเคาน์ตี้เนี่ยก็เป็นทีมจากลีกทูนะครับผมหรือดิวิชั่นสี่นะครับส่วนทางด้านของอีสลีเนี่ยก็เป็นทีมจากดิวิชั่นห้านะครับทีมจากนอกลีกนะครับถ้าเกิดว่าเข้ารอบมาแล้วแล้วเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าเป็นโบนัสของพวกเขาจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นงานง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับคู่ผู้ชนะระหว่างไบรตันแอนด์ไม่ใช่ครับขออภัยครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียนนะครับทีมจากทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเจอเจอกันเองนะครับเช่นเดียวกับฟูลแลมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับวัตฟอร์ดนะครับผมจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ก็เป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพก็พบกันเองนะครับผมแบล็กเบิร์นโลเวอร์จะพบกับเล็กแฮมนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นงานง่ายของกุหลาบเพลิงแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับที่พบกับเล็กแฮมส่วนทางด้านของ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับพบกับทางด้านของสวอนซีซิตี้บอร์นมัธช่วงนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงอยู่นะครับผมก็ได้เจอเจอทีมที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมจะพบกับคู่ชนะระหว่างเบรนท์ฟอร์ดหรือว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมคู่นี้ก็ดูแล้วทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมหรือวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์น่าจะดูได้เปรียบมากกว่าทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับหรือทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับผู้ชนะของสองทีมนี้นะครับจะพบกับ ทางด้านของผู้ชนะระหว่าง Nottingham Forest กับ Blackpool นะครับ Leicester City นะครับผมก็เจอก็เจองานค่อนข้างจะง่ายนะครับผมเพราะว่าจะเจอจากทีมคู่ผู้ชนะระหว่าง Hull City หรือ Birmingham City นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งจากแชมเปี้ยนชิพนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ Leicester City ก็ดูจะเหนือกว่าทั้ง สอง ทีมนะครับ Sheffield Wednesday จะพบกับ Coventry City นี่ก็เป็นทีมจาก The Championship เจอเจอกันเองนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นเกมคู่ระหว่างเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าก็ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับต่อจากคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือว่า สอง ทีมนี้เนี่ยก็เป็นทีมจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแหมพอดูจากจากการจับสลากแล้วเนี่ยก็ถือว่าทีมจากแชมเปี้ยนชิพก็ส่วนมากจะเจอเจอกันเองนะครับผมส่วนทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เจอเจอกันเองน่าจะ sharing ไปเจอระหว่างทีมพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพจะได้มีคู่แข่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจะได้มีคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้ารอบลึกๆต่อไปนั่นเองนะครับโดยที่เกมฟุตบอลรอบที่สี่เนี่ยนะครับของศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยจะเตะกันในช่วง weekend นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือหรือช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับรักใครเชียร์ใครก็สามารถเชียร์กันได้เลยนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูน สามสิบสาม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ